พร้อมลุยแล้วนะครับผม โหลดสายเข้าสปูลเข้ารอกพร้อมลุยนะครับ ชุดนี้เป็นคัน 87 ปลาช่อนของไบสัน S3 นะครับผมรอกจีน 2005 สายเบอร์1ก็ตีเหยื่อปลอมงานปลาช่อนนะครับ โดยตรงเลยนะครับผม ตัวนี้เป็นสายเป็น UL นะครับ เพิ่งโหลดสายเข้าใหม่ ป้ายยังไม่ทันเอาออกใหม่ซิงๆเนาะ Kuying telton 2-4 6 ฟุต รอก 1,000 เบอร์ 1,000 Kaskingattacker <laughs> ออกเสียงถูกหรือเปล่า สาย Attacker 0.6 150 เมตร ตอนนี้บรรจุสายได้ 150 เมตร งานกระสูบน้ำไหลนะครับผม พร้อมลุยเจอกันในหมายหน้าคลิปหน้านะครับ